สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton5 ครับ หลายคลิปนะครับที่ผมทำมานะครับ แต่จะมีอยู่คลิปหนึ่งนะครับ ที่คนถามค่อนข้างเยอะและเยอะมากนั่นก็คือโพสต์ยังไงนะครับ แล้วก็ให้แบบ ตัวเองเนี่ยไม่โดนแบนนะครับ หรือว่าถ้าโดนแบนไปแล้ว หรือว่าโดน report โดนสแปมไปแล้วเนี่ย จะแก้ไขยังไงนะครับ แล้วทำแบบไหนบ้างนะที่ จะเกิดเหตุการณ์ของพวกนี้ขึ้นมานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์พวกนี้มันเกิดได้หลายการกระทำนะครับ บางครั้งเกิดจากความตั้งใจของเราหรือไม่ตั้งใจของเราเลยก็ได้นะครับ หรือว่าเราอาจจะไม่รู้ก็ได้แล้วอยู่ดีๆเราก็โดนแบนนะ ไม่ว่าจะแบนจากทาง LINE นะครับ หรือจากแอดมินที่อยู่ใน กลุ่มของ Open Chat อะไรเงี้ยนะครับ หรือว่า มีใครสักคนหนึ่งนะไปสแปมเราไป report เราอย่างเงี้ยให้เราโดนขึ้นมาก็ มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย วันนี้ผมก็เลยจะเอาคำถามรวบรวมทั้งหมดนะ แล้วก็เงื่อนไขในสิ่งต่างๆที่ทาง LINE เขามีกำหนดพื้นฐานนะครับ เป็นแบบ โดยระบบของเขาเองนะที่เขาจะไปเช็คแบบ auto นั่นเองนะครับทำให้เราได้รู้ว่า สิ่งไหนบ้างนะครับ ในที่เราควรจะทำและสิ่งไหนบ้างที่ไม่ควรทำ หลายๆคนเจอแล้วก็ถามว่าพอโดนเนี่ย อันนี้โดนกี่วัน อันนี้โดนกี่ชั่วโมง อันนี้โดนถาวรไหมอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ย่อยตรงนี้ให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ ซึ่งในที่ผมเตรียมเอาไว้ให้นะครับ มันก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นLINE Safety Center นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการโพสต์ต่างๆนะที่เป็นมาตรฐานเกี่ยวกับการโพสต์นะครับ เพื่อไม่ให้เราโดนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็ เตรียมข้อมูลมาประมาณหนึ่งนะที่เอาไว้เป็นหัวข้อให้ฟังคร่าวๆแล้วกันเนาะแล้วส่วนรายละเอียดที่มันจะเป็นแบบ detail ลึกๆนะ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างใต้นะ แต่เดี๋ยวผมจะสรุปคร่าวๆให้ฟังก่อนแล้วกันเนาะโดยปกตินะครับทาง LINE นะเราจะถูกแบนจากทาง LINE โดยอัตโนมัติเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเล่นอยู่ใน Open Chat เล่นอยู่ในกลุ่มทั่วไปหรือ มีการทำอะไรที่แชร์จากภายนอกเข้ามานะครับ แล้วก็แชร์ต่อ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 กันนะครับแบบทีๆเลยนะทีๆเลยเนี่ยประมาณนี้นะ มันก็จะโดนระบบตรวจจับแบบอัตโนมัติ แล้วก็มีเรื่องของภาพลามกอนาจารอะไรประมาณนี้นะ มันก็จะถูก จับจากภาพที่มีเนื้อหนังเกินประมาณ 80-90% นะครับ ตรงนี้ก็ถ้าไม่มีการเซ็นเซอร์นะครับ ก็ระบบก็จะไปจับภาพตรงนี้แล้วก็ทำการ เตือนขึ้นมานะครับว่าภาพที่เราโพสต์ลงไปเนี่ยกำลังผิดนโยบายเงื่อนไขของทาง LINE ประมาณนี้นะครับ ซึ่งในกฎของ LINE ที่ให้บริการที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของการแบบไม่นัดพบกันกับคนที่ไม่รู้จัก ความหมายของเขาคือเขาไม่มี กฎหรือ ข้อนะครับข้อกำหนดว่า เราไม่มีนโยบายของทาง LINE นะครับไม่มีนโยบายให้แบบคนไปนัดเจอกันแล้วก็ไป ชักชวนนะครับไปเกี่ยวกับเรื่องของทางเพศอะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่มีในเรื่องตรงนี้นะครับถ้าทำตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยทาง LINE เขาไม่ได้รับผิดชอบอะไรเกิดขึ้นจากหลังจากที่แบบสมมติว่า ไปแอบนัด เจอกันไปแอบ นัดคู่เดทกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยผ่าน LINE Application อันนี้ LINE ออกกฎมาแน่นอนว่าไม่เกี่ยวข้องนะครับก็คือจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องตรงนี้เลยในเรื่องของชู้สาวหรือเชิงสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่ามันเป็นเรื่องผิดกฎหมายแหละถ้าสมมติว่าทำอะไรไม่ดีขึ้นมาเนาะแต่ LINE จะไม่เกี่ยวข้องนะครับในแอปพลิเคชันที่เอาไว้พูดคุยหรือแชทกันนะครับต่อมานะครับถ้าอยู่ในเรื่องของตัวที่เป็นการแชทเข้าไปในห้องแชทต่างๆนะครับตรงนี้ก็คือเนื้อหาที่แบบเขาเรียกนะเนื้อหาที่อนาจารที่ผมพูดไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับว่า ถ้ามีเนื้อหนังเกินประมาณ 80-90% ระบบเนี่ยก็จะจับตรวจตรงนี้ขึ้นมานะครับโดยการที่จะโดนแบนนะครับก็จะมีเรื่องของรูปภาพวิดีโอที่มีเรื่องของการร่วมเพศหรืออะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง ที่จะโดนแบนค่อนข้างแบบว่าร้ายแรงเลยแหละมันจะมีแบบแบนชั่วคราวและแบนถาวรนะครับในคำพูดลามกอนาจารนะครับหรือคำหยาบคายที่เราแบบโพสต์ลงไปหรือว่าแชทลงไปนะครับตรงนี้อาจจะโดนด้วยเหมือนกันแต่มันมีความหนักเบาไม่เท่ากันนะครับโดยหลักๆจะอยู่ที่ประมาณ24ชั่วโมงถึง48ชั่วโมงแล้วแต่ เงื่อนไขนะครับแล้วก็ในเรื่องของเว็บไซต์นะครับในการแชร์ลิงก์ที่มีเรื่องของเว็บโป๊เว็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ใส่ลงไปในตามแชทต่างๆเนี่ยอันเนี้ยเขาก็ตรวจจับเหมือนกันนะครับแล้วก็แม้กระทั่งตรวจจับตัวลิงก์ชื่อของลิงก์นะครับก็จะมีตัวบอกเหมือนกันว่าอันเนี้ยไม่ได้นะครับประมาณนี้เลยนะภาพโป๊เหมือนกันที่ไม่มีการเซ็นเซอร์นะครับหรือว่าเป็นภาพนูด ภาพนูดยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นภาพโป๊ผู้ไม่มีเซ็นเซอร์เลยเนี่ยอันนี้ระบบล็อกและตรวจจับ และแบนเราทันทีเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อเพื่อนก็ลองดูแล้วกันนะแต่แนะนำว่าอย่าดีกว่านะครับ แล้วก็มีแม้กระทั่งนะครับภาพที่เป็นการ์ตูนอนิเมะ สายอนิเมะนะครับที่แบบเป็นการ์ตูน18บวกอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็โดนเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่โดนนะโดนก็โดนนะแต่มันขึ้นอยู่กับว่าไอ้ภาพที่เราแชร์ลงไปหรือส่งลงไปเนี่ยมันอยู่ในลักษณะ ท่าทางกริยาแบบไหนนั่นเองนะครับและต่อมานะในสิ่งที่ เป็นภาพที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือภาพลามกที่เป็นเด็กนะครับอันนี้ หลายๆที่ผมไม่แน่ใจนะว่าเคยเห็นกันบ้างหรือเปล่าแต่อันนี้เขาเป็นเรื่องเน้นย้ำเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น LINE หรือแม้กระทั่งว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับอะไรที่เป็นเกี่ยวกับการที่เป็นลามกไปในทางของเด็กนะครับอันนี้สำคัญเลยนะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่หนักมากเลยนะครับอย่าทำโดยเด็ดขาดนะโดนแบนถาวรเลยนะครับก็เสียดาย user ID ที่เราใช้เลยนะบางทีมันเป็น user ที่เราคุยงานด้วยอย่างเงี้ยแล้วไปเผลอเล่นไปแชร์เอาคิดว่าจะสนุกในกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้สนุกนะครับ มันมีข้อของการผิดเงื่อนไขของเขานะก็จะโดนแบนออกไปได้เลยนะส่วนในเรื่องของคำว่าสแปมนะครับสมัยก่อนผมก็เคยเข้าใจเลยตั้งแต่ยุคนู้นเลยตั้งแต่แบบ10 กว่าปีก่อนนี้เลยคำว่าสแปมคืออะไรว่าอะไรเงี้ยนะครับจริงๆสแปมเนี่ยในความหมายของทางที่พูดกันแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านเลยนะครับก็คือ เป็นเหมือนพวกแนวโฆษณานะครับเป็นแนวแบบพวกเอา ลิงก์จากหลายๆที่นะครับเข้ามาหรือมีเรื่องของระบบนะครับที่แบบเอามาโพสต์ auto อะไรเงี้ยตรงเนี้ยมันจะทำให้เกิด เรียกว่าสแปมก็คือเหมือนแบบเอามาโฆษณาประมาณนี้แหละนะประมาณนี้มันก็จะเป็นแบบช่องทางหลายช่องทางที่เขาไปเอาข้อมูลจากที่อื่นมาแล้วมันบังเอิญมันเป็นสายสีเทาหรืออะไรเงี้ยสีเทานะสีเทาเนี่ยหมายถึง ไม่ว่าจะเป็นการพนันยาเสพติดอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แหละที่ไปแชร์เข้าไปโพสต์เข้าไปในแชท ระยะเวลาในการที่โดนแบนนะส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ1วันถึง3วัน หรือมากสุดนะก็อยู่ที่30วันก็คือ1เดือนนั่นแหละครับแล้วถ้าเรายิ่งไปย้ำย้ำย้ำลงไปอีกนะมันจะขยายเวลาออกไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ยิ่งถ้าสมมติว่าเราโดนไปแล้วเนาะเราโดนไปแค่1กลุ่มเท่านั้นเองนะที่เหลือเราทำอะไรไม่ได้เลยก็โดนแบบยาวๆเลยนะครับอันนี้ผมไม่แนะนำอย่าทำนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าโดนปุ๊บเนี่ย เราทำอะไรไม่ได้เลยนะนอกจากใช้โทรอย่างเดียวเลยนะแม้กระทั่งจะแชทยังแชทไม่ได้เลยเราเห็นคนอื่นเขาพูดคุยนะแต่เราทำอะไรไม่ได้เลยอันนี้ก็อยากจะให้ เพื่อนๆหลีกเลี่ยงเลยนะครับก็คืออย่าทำมันเลยนะครับถ้าเป็นไปได้นะ แล้วก็อะไรที่มันเป็นการแบบเราสามารถไป เขาเรียกอะไรไปโพสต์ลงในแชทแล้วไม่ได้เจาะจงถึงบุคคลเนาะเหมือนเราส่งไปแบบลอยๆอ่ะอันเนี้ย โดนแน่นอนครับก็เป็นสแปมเหมือนกันก็ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาต่างๆนะครับหรือว่าเป็นการตลาดที่ แม้กระทั่งว่าเอาตัวบอทหรือเอาตัวที่เป็น ระบบบางอย่างนะเข้าไปแชร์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 อย่างเงี้ยเข้าไปหลายๆกลุ่มโดนแป๊บเดียวก็โดนเลยหรือเป็นภาพที่มีลิขสิทธิ์บางอย่างนะครับที่เป็นลิงก์ดีกว่าลิงก์ที่มีลิขสิทธิ์บางอย่างเช่นอย่างเช่นในคลิปก่อนที่ผมเคยบอกตอนนู้นนะมันเป็นเรื่องของสติกเกอร์ที่มีตัว ลิขสิทธิ์พอเราโพสไปแป๊บหนึ่งปุ๊บโดนเลยคราวนี้แต่อันนี้มันจะโดนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นการที่แบบเอาลิงก์ของทาง LINE เองไปแชร์เองแล้วโดนเองอะไรประมาณนี้ก็จะโดนอยู่ประมาณไม่กี่ชั่วโมงแหละแล้วมันก็ปลดออกมานะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ทางLINE ไม่ว่าจะเป็น LINE กลุ่มหรือเป็น LINE ที่เขาไปกด report นะหรือ LINE Open Chat ก็ตามนะครับอะไรที่เป็นเชิงพาณิชย์นะครับที่เป็นแบบเรื่องของการทำ ไม่ว่าจะแชร์ลูกโซ่ธุรกิจออนไลน์นะครับหรือว่าเป็นสายสีเทาอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำให้เราโดนแบนแบบง่ายๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการที่แบบสมมติว่าเราอยู่ในกลุ่มหนึ่งแล้วเป็นกลุ่มที่พูดถึงแต่เรื่องธรรมะอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีๆเราไปเอา โพสต์บอกว่าคุณได้โพสต์เข้าไปไปสมัครสมาชิกใหม่คุณได้300แต้มหรือได้1,000แต้มหรือได้เงินกี่บาทอะไรเงี้ยในการที่สมัคร user ใหม่อะไรเงี้ยนะครับตรงนี้ต้องระวังเลยนี่ก็โดนเหมือนกันนะครับโดนแบบง่ายๆเลยคือโดนจากแม้กระทั่งว่าจากระบบ LINE เองที่เขาตั้ง auto นะตรงนั้นยังไม่เท่าไหร่นะโดนแบนจากผู้ที่ดูแลก็คือแอดมินนะครับตรงนี้คือถ้าโดนเนี่ยโดนยาวเลยแอดมินนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปหาช่องทางไหนที่ไปติดต่อแอดมินแล้วไปขออนุโลมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับให้เขาปลดล็อกออกมาเราก็จะสามารถเข้าไปพูดคุยหรือไปแชทอะไรตอบโต้ตรงนั้นได้อีกนะครับหรือบางอย่างบางครั้งนะถ้าโดนจาก LINE จริงๆก็ถาวรเลยนะครับถาวรอันนี้ก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันในการที่ไม่ว่าจะเป็น เรื่องการโพสต์เหมือนเดิมนะไม่ว่าจะลามกอนาจารนะหรือว่าจะเป็นการ ใช้แบรนด์สินค้าที่เป็นของปลอมนะครับที่แบบเอาไปโฆษณาชวนเชื่อนะแล้วก็โยนแล้วก็แชร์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 ต่อไปส่งอะไรทีๆก็เป็นเหมือนกันตรงนี้ก็จะอยู่ที่1วันถึง3วัน ไม่สิ7วันสิประมาณนี้นะอยู่แล้วแต่ว่าแต่อันนี้หนักเหมือนกันนะในเรื่องของการที่ทำเชิงพาณิชย์แล้วก็ออกแนว สีเทานะประมาณนี้นะต้องระวังนะครับอันนี้ของผมเห็นค่อนข้างเยอะโดยส่วนตัวนะเห็นเยอะมากด้วยแล้วคนที่ทำเรื่องพวกนี้ออกมาเยอะเลยนะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการพนันทุกรูปแบบเลยนะที่เอาไปแชร์ต่อกันลิงก์มันก็จะส่งบ่งบอกอยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้แหละทำให้เราโดนแบน โดยที่แบบ ไม่สามารถที่จะเรียกกลับคืนมาได้ด้วยซ้ำนะครับต่อให้เราส่งตัว report เข้าไปนะครับส่งตัวการให้เขามาช่วยเหลือเราเนี่ยเขา เห็นอีเมลเนี่ยวันหนึ่งผมว่าเขาค่อนข้างมีเรื่องพวกนี้เยอะมากและการตอบกลับนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะตอบกลับได้ทันทีนะคือไอสิ่งที่เราเห็นว่าตอบกลับทันทีนั่นคือเขาแจ้งว่าเขาได้รับเรื่องราวที่ เราแจ้งเข้ามาก็จะมีหมายเลขในการที่แบบ ร้องขออะไรสักอย่างนะที่เรา แจ้งทาง LINE ไปให้เจ้าหน้าที่เขาช่วยดูแล้วก็ปลดล็อกเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งพอมันคิวมันเยอะเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาก็อาจจะทำงานได้ช้าลงนะครับบางอย่างที่เป็นอัตโนมัติก็อัตโนมัติจริงแต่บางอย่างที่มันจะต้องวิ่งไปถึงบุคคลนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการ ที่จะต่อรองหรือพูดคุยกับเขานะครับอันนี้ก็แนะนำว่าพยายามเลี่ยงออกไปให้ได้เลยนะครับสิ่งต่อมานะครับในอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดผลกระทบกับ LINE โดยตรงนะครับก็คือบริษัท LINE เลยเนี่ยถ้าเราไปแอบอ้างอ้างอิงหรือเอาอะไรที่เป็นลิงก์นะครับแล้วก็ไปอ้างอิงกับของบริษัทเขาอันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่จะโดนแบนแบบถาวรนะครับก็อย่าไปทำอะไรอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็การเชิญชวนเนี่ยนะหรือว่าไอ้พวกที่เป็น แอปหาคู่อะไรเงี้ยที่เราส่งลิงก์เข้าไปในเรื่องของการหาคู่แล้วก็เอาให้คนไปเข้าไปแล้วก็ไปสมัครแล้วก็ไปหาคู่กันอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นนโยบายหนึ่งที่ทาง LINE ไม่สนับสนุนนะครับ คือคุณจะไปเจอกันก็อาจจะไปหาช่องทางอื่นอะไรก็ได้นะที่เป็นแอปพลิเคชันอื่นที่เป็นแอปหาคู่โดยตรงอันนี้เหมาะกว่าแต่ถ้าสมมติว่าเราไปเอาลิงก์อันอื่นมาที่เป็นเรื่องของหาคู่แล้วเราก็ไปแชร์แชร์แชร์แล้วส่งเข้าไปในกลุ่มนะครับอันนี้ก็โอกาสโดนค่อนข้างสูงเลยเหมือนกันนะครับให้สังเกตตรงนี้นะครับถ้าเมื่อไหร่ที่เราโดนแบนแล้วนะเราอย่าไปย้ำนะครับอย่าไปย้ำอะไรหรือว่าส่ง report อะไรเข้าไป หลายๆรอบนะครับเพื่อจะให้เขาอะรีบมาดูของเราอันเนี้ยมันไม่ได้เกิดผลนะครับมันจะทำให้เรายิ่งถอยและช้าลงไปเรื่อยๆอีกแต่ถ้าสมมติว่าเราโดนไป3วันแล้วนะ3วันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะยังอยู่เฉยๆยังนิ่งอยู่เลยนะตรงนี้แหละอันนี้แหละเริ่มอันตรายแล้วก็จะเป็นอะไรที่บ่งบอกแล้วว่าตัวLINEของเราเนี่ยอีกนานเลยกว่าเราจะหายแล้ว ถ้า ต้องคอยเช็คนะครับก็คือถ้าสมมติว่ามันเกิน1เดือนแล้วเนี่ย อนาคตโดนถาวร เป็นได้เลยถ้า1เดือนปุ๊บบางครั้งนะครับบางเหตุการณ์นะ1เดือนปุ๊บก็สามารถกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม แต่มันต้องใช้และรอเวลาเหมือนกันนะครับแต่ก็เอาเป็นว่าสรุปภาพรวมแล้วกันว่าอย่าทำอะไรที่มันเป็นสีเทา อะไรที่มันมีความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือเป็นข้อความหรือเป็นการแชร์ลิงก์ต่างๆนะครับอย่าส่งไปถี่ๆและอย่าส่งจากภายนอกภายนอกเข้าไปในกลุ่มหมายถึงอย่างนี้นะครับก็คือว่าสมมติว่า เพื่อนผมส่งลิงก์อะไรมาสักลิงก์หนึ่งเนาะแล้วผมก็เห็นแล้วมันถูกใจใช่ป่ะผมก็ไปเอาลิงก์ของเพื่อนนี่แหละโดยไม่ได้ส่งจากตัวเรานะไปแชร์ต่อเพื่อเข้ากลุ่มไม่ว่าจะกลุ่มหรือ Open Chat นะครับแล้วส่งไปรัวๆๆเลยอย่างเงี้ยโดนแน่นอนครับเพราะมันไม่ได้ออกมาจากตัวเรามันไปเอา third party บุคคลที่3นี่แหละไปใส่ในช่องทางที่แบบเราอยากจะโปรโมตต่อหรือถูกใจอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ไปแท็กใครไม่ได้ไปแบบ ว่าเอ้ยคนนี้นะเราอยากจะส่งให้คนนี้โดยตรงอันเนี้ย ถ้าส่งโดยตรงเนี่ยอันนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าสมมติว่าส่งไปลอยๆส่งไป โดนแน่นอนนะครับตรงนี้ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมที่มากกว่านี้นะเดี๋ยวผมจะทำลิงก์ทิ้งไว้ที่ใต้ description ให้แล้วก็ให้เพื่อนๆลองไปอ่าน ในกฎมาตรฐานพื้นฐานของทาง LINE ที่เขามีการแจ้งตรงนี้ขึ้นมานะครับตรงนี้ผมก็ลองสรุปคร่าวๆให้ดูกับสิ่งที่ปัญหาที่เกิดขึ้นนะที่แบบว่าหลายคนโดนแล้วก็มาถามผมว่าเอ้ยแบบนี้โดนกี่วันแบบนี้โดนทำไมถึงโดนอะไรอย่างนี้นะครับก็ลองเช็คสาเหตุของตัวเองดูเป็นไปได้ก็ถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับถ้าถูกใจในคลิปนี้ยังไงนะในบทความตรงนี้นะครับหรือว่าในเนื้อหาตรงนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันแล้วก็ลองแชร์เนื้อหานี้แชร์ได้นะนี่แชร์ได้อันนี้คือแชร์หมายถึงว่าแชร์เข้าไปหาเพื่อนโดยตรงนะไม่ใช่ไปกดลิงก์แชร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 ์อย่างนี้โดนเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอื่นก็แล้วแต่นะที่ส่งเข้าไปใน LINE อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็อยากจะ ช่วยบอกนิดนึงเนาะเราจะได้รู้ว่าอันไหนมันควรที่จะ แชร์ได้อันไหนแชร์ไม่ได้ที่มันแชร์เยอะๆอะไรเงี้ยก็อย่าถี่แล้วกันนานๆทีก็ได้เข้าไปทีหนึ่งปล่อยปึ้งแล้วก็ทิ้งไปสักพักหนึ่งแล้วเราก็ไปอีกกลุ่มหนึ่งทิ้งแล้วก็ทิ้งสักพักหนึ่งอันนี้ได้อยู่แต่ถ้าถี่กดปุ๊บ20คน20กลุ่มรัวๆเลยเงี้ยโดนแน่นอนเนาะวันนี้ก็หวังว่านะครับว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็จะสรุปมาคร่าวๆนะรายละเอียดอยู่ด้านล่างก็ลองไป ศึกษาเพิ่มเติมดูแล้วกันนะครับถ้าสงสัยนะครับหรืออยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมหรือว่าบางอย่างผมอาจจะบอกไม่หมดนะก็ลองคอมเมนต์ดูก็ได้นะอันไหนผมตอบได้ผมตอบให้อันไหนตอบไม่ได้ผมจะไปหาข้อมูลมาให้นะครับก็จะไม่ตอบแบบลอยๆแน่นอนนะครับยังไงก็ต้องฝากช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ